สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เป็นองค์กรนำด้านการมาตรฐานของไทยที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ดูแลเรื่องมาตรฐานมอก.เพื่อให้สินค้ามีมาตรฐานปลอดภัยต่อผู้บริโภค ครอบคลุมทั้งสินค้าและบริการ โดยจำแนกเป็น มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน กำหนดด้านคุณภาพที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้เป็นที่เชื่อถือ เป็นที่ยอมรับ และสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค สอดคล้องกับนโยบาย OTOP มาตรฐานอุตสาหกรรม S รับรองคุณภาพสินค้าที่ผลิตและจัดจำหน่ายโดยผู้ประกอบการ SME มาตรฐานบังคับ เครื่องหมายที่แสดงบนผลิตภัณฑ์ที่มีกฎหมายกำหนดให้ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน ผู้ประกอบการที่จะต้องผลิต นำเข้า และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เป็นไปตามมาตรฐานเท่านั้น มาตรฐานทั่วไป เครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ ที่สมอ.กำหนดมาตรฐานของผลิตภัณฑ์นั้นไว้ ซึ่งผู้ผลิตสามารถยื่นขอการรับรองคุณภาพโดยสมัครใจ เครื่องหมายการรับรองระบบงาน ซึ่งผู้ประกอบการสามารถยื่นขอการรับรองระบบการจัดการโดยสมัครใจ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ การยอมรับทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ สำหรับวันนี้ขอยกตัวอย่าง ขั้นตอนการจดทะเบียนองค์กรกำหนดมาตรฐาน ผู้ยื่นคำขอจะต้องมีคุณสมบัติทั่วไปดังนี้ เป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทย มีความสามารถ ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ ในมาตรฐานสาขาที่ขอรับการจดทะเบียน และจะต้องผ่านการอบรมตามประเภทที่ประสงค์ขอขึ้นทะเบียน คณะผู้จัดทำร่างมีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนด กระบวนการกำหนดมาตรฐานเป็นไปตามคู่มือองค์กรกำหนดมาตรฐาน ผู้ประกอบการสามารถดาวน์โหลดคำขอได้ทาง www.tc.go.th สำหรับวันนี้ขอบคุณ